อรุณสวัสดิ์ครับมิตรรักนักเพลงทางอากาศ
สวัสดีค่ะพี่ มีอะไรหรือคะทำไมต๊อแตะ
เช้านี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกกับบทเพลงเพราะๆน่ารักน่ารัก
ต้องสู้สิ สู้สู้น้องมาช่วยแล้ว
ผลงานของเอ็ดดี้ผีน่ารักครับมันต๊อแต๊
ไหนว่ามาติ
ไม่อยากจะรักเธอเสียแล้
อ้าว
ว ไม่รักเธอแล้วแน่แน
อะไรเนี่ย แน่นะ
่ ยิ่งนานยิ่งต๊อแต
เอา
ไม่ไหวแล้วแม่คุณนายนะ
คำเช้าไม่เคยได้พัก เอชักไปกันใหญ่ เจอหน้าแม่เป็นใจ ไม่เคยถูกใจเธอสักวัน อะไรเนี่ย
ใช้พี่ให้คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้าน
ใช่
ถูเสร็จให้ล้างจาน
แน่นะ
เดี๋ยวหวานให้ล้างส้วม
ล้างเสร็จให้เช็ดรถเช็ดหมดให้ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมา รู้ไหมว่าพี่ต๊อแต๊
ไม่รู้จะใช้อะไรกันนักหนา
ฮ่า เอานู่นนั่นนี่หลายอย่างยังไม่เสร็จเลย
ยิ่งไม่สบาย ไม่สงสารกันบ้างเลย ก็ไม่ได้ใช้ใครแล้วเนาะอยู่กับน้องมันต้องแย่
นั่นน่ะสิ
ใช้พี่จนต๊อแต๊ ไม่ไหวแล้วแม่คุณนายนะ
คำเจ้าไม่เคยได้พัก เอ๊ะชักไม่กันใหญ่ เจอหน้าแม่เป็นใจ ยังไม่ถูกใจเธอสักที
งานบ้านก็ทำทุกอย่างแล้วยังไม่ถูกใจ
ฮะ
เถียงนิดก็ไม่ได้ มองหน้าก็ตบตีตีเอาตีเอา
นี่แน่ อันนี้แน่ นี่แน่
จนเราไม่สบาย
นี่แน่
คิดแล้วมันน้อยใจ
นี่แน่
อยู่ไปก็ต๊อแต๊ เอาอีกแล้ว ใช้อีกแล้ว ไม่ให้สบายเลย
ใช้พี่ให้คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้าน
ใช้จริง
ถูเสร็จให้ล้างจานเดี๋ยววานให้ล้างส้วม
ๆล้างเช็ดให้เช็ดรถเช็ดหมดให้ซักผ้า ซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าพี่ต๊อแต๊งานบ้านก็ทำทุกอย่าง
แล้วยังไม่ถูกใจเถียงนิดก็ไม่ได้ มองหน้าก็ตบตีตีเอาตีเอาจนเราไม่สบาย
คิดแล้วมันน้อยใจ อยู่ไปก็ต๊อแต๊ อย่าตี
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อย่าตี
นี่แน่ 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 นี่แน่
ตีจนไม่สบาย
ถึงรอดตายพี่ก็ต๊อแต๊ มันต๊อแต๊ มันต๊อแต๊
มันต๊อแต๊
โอ้ ขอบคุณมากพี่ สนุกสนาน หนูก็เป็นไปกับพี่นะเนี่ย ไม่รู้ถูกใจเปล่า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ